สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู รถ สวยๆครับ คอกกระบะมิเนียม ตัวนี้จะเป็นเจ้าโรโบคอปนะครับ โรโบคอป สีแดงแจ๋เลย นะ สวยมากครับ เป็นกระบะมิเนียม แต่เอาสีไปพ่นทับมิเนียม โอ้โห น่าจะทำเป็นกระบะเหล็กเนาะ มันก็สวยไปอีกแบบนึง แต่ผมเสียดายมิเนียมมากเลย ปกติเราจะโชว์ มิเนียมนะครับ เราจะโชว์พวก ที่เป็นสัดส่วนที่ไม่ใช่เหล็กเนาะ ไม่มีลายอะไรเลย เหมือนรถโค้กเลยอ่ะ ก็สวยไปอีกแบบนึงครับ คล้ายๆกับว่าอยากจะ โชว์ สีแดงแบบ คือแบบเป็นสีพื้นๆเลยครับ เป็นสีพื้นเลยอ่ะ เสียดายมีเนียมเลยวะ เดี๋ยวผมจะดูว่าเครื่องอะไร ตัวนี้เป็น สี่ เอช เค ครับ เครื่องที่อยู่ข้างในนะครับ อืม เป็นเกียร์หกสปีดครับ สี่ เอช เค เนี่ยเป็น สองร้อยสิบ นะครับ เป็น Isuzu Robocop สองร้อยสิบ นะครับ สี่ เอช เค สเปคไทยนะครับ เครื่องตัวนี้ บ้านเราก็ สี่ เอช เค สองร้อยสิบ เหมือนกัน แต่บ้านเราเนี่ยจะเป็นหัวตอนเดียว ไม่มีแคป แต่ญี่ปุ่นเขาจะทำออกมาเป็นแคปนะครับ เป็นแคป คันนี้น่าจะเป็นเลดเอ่อ เลดตัวตัวนี้น่าจะเป็นของญี่ปุ่น ตัวนี้น่าจะเป็นของบ้านเราตัวแคปนะ ดูภายในหน่อย อืม อืมภายในกำลังจะเสร็จ โอ้โรโบคอปเนี่ย ถ้าโหลดราคาลงอีกนิดนึงนี่สวยงามนะครับ ยังติดราคาแปดสิบกว่านะ นะครับ ตัวนี้ผมว่าน่าจะอยู่แปดสิบห้านะ กระบะมิเนียมเนี่ย นะครับ แต่อูเฮียเนี่ยแกเล่นสีสนาปึดเลยครับมาดู สีเน้นสีนะครับ เน้นสีมากนะครับ ผมผมอยากจะบอกเลย ถ้าเน้นสีอย่างเงี้ยลูกค้าชอบ ผมบอกให้เลย ถ้าคุณจะจะขายรถแบบอย่างดีนะครับ ต้องเน้นเลยครับ สีไม่ต้องไป ตะหนีขี้เหนียวนะครับ สาดเข้าไปให้เยอะที่สุด กันสนิมให้ได้หลายปีที่สุด นี่คือความประทับใจของลูกค้านะครับ เขาก็จะไปพูดปากต่อปากว่า โอ้ อูเนี่ยทำสีได้หนามาก ทำได้สวยมาก เก็บรายละเอียดได้ดีมาก นะครับ นี่ ยอมรับเลยครับให้เครดิตเลยเฮียเขียนนะครับอูแสนสุข นะครับแกวางระบบการทำสี นะครับไว้ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับของแกก็จะเป็นหูกระต่ายคู่นะครับ เนี่ยเป็นหูกระต่ายคู่เป็นหูช้างคู่นั่นแหละข้างหลัง มีคนถามว่าหูช้างคู่มันสำคัญตรงไหน โอ้ยมันก็ต้องดีกว่าอันเดียวหรอเนาะ คุณว่าดีกว่าอันเดียวไหมล่ะ ผมถามหน่อยหูช้างคู่กับหูช้างเดี่ยวคุณว่าอันไหนดีกว่า ถ้าให้เลือกถ้าว่าระหว่าง หูช้างคู่กับหูช้างเดี่ยวเนี่ยเอาไหนครับ ผมว่าเยอะแหละครับดี บางคนอาจจะไม่รู้จักหูช้างนะ เขาเรียกเปรียบเปยไปไม่ใช่หูช้างที่อยู่เอ่อหูช้างจริงๆนะ หูช้างก็คือตัว ตัวประคองดำนะครับข้างหลังนะครับ นี่ครับเขาเรียกหูช้างครับ นี่ เนี่ยเขาเรียกหูช้างนะครับ นะ หูช้างคู่ครับย่อมดีกว่าครับ กระบะมีเนียมนะครับต้นทุนจะสูงกว่ากระบะธรรมดาอยู่ประมาณ สองหมื่น นะครับกระบอกสี่ตันแกนใหญ่นะครับของผมมันไม่ได้แกนใหญ่ขนาดนี้นะ คันดราก้อนบอลอ่ะเป็นเป็นดัมลักษณะนี้แหละแต่ว่าแกนมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ อันนี้แกนใหญ่จริงๆยอมรับเลย ตัวนี้น่าจะกระบะสามเมตรแปด นะครับกระบะน่าจะสามเมตรแปดนะครับกำลังประดับตกแต่งด้วย โครเมียมนะครับชุบโครเมียมแผ่น แผ่นแปะเลสชุบโครเมียมนะครับสวยงาม นะครับนี่ คือจะบอกอย่างนี้ว่ารถเนี่ยยิ่งสดเท่าไหร่ คนที่ได้ไปยิ่งได้เปรียบ มันไปต่อได้อีกหลายปีสมมุติว่า เราซื้อรถที่มันไม่มีสนิม กว่าสนิมมันจะมาหาเราเนี่ยโอ้โหหลายปีครับแล้วทีนี้ถ้าเราเบื่ออยากจะเล่นรุ่นใหม่ ไอ้คันที่เราใช้อยู่มันก็ยังเป็น อ่ารถที่ขายได้ราคาดี ให้กับคนที่จะไปใช้ต่อแต่ถ้าคุณคุณไปซื้อรถแบบว่าสนิมเยอะๆเคอะๆนะครับเวลาคุณใช้ไปมันก็อย่างว่าแล้วเนาะต้องทำใจเนาะ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ คันนี้สภาพดีนะ สภาพดีสดครับ พวกแป๊บแอร์พวก สายฟงสายไฟ นะครับยังดีอยู่ นะครับ คือโรโบคอปจะบอกให้เลยว่า มันเป็นรถที่ เรียกได้ว่าเป็นรถที่ใหม่กว่าไอตัวซีรีส์ห้า เพราะว่าซีรีส์ห้าร้อยเนี่ยจะใช้ใช้ในญี่ปุ่นก่อนโรโบคอป นะครับใช้ก่อน โรโบคอปเนี่ยจะใช้ทีหลังอู้คันนี้มีของแต่งด้วยนะ นี่ครับ อ่ากัปตันอเมริกาอเวนเจอร์ครับมาเต็มครับ เอาไปลองเป็นกัปตันอเมริกาสักหน่อยดีไหม มาเต็มครับช่วงนี้ โอ้มีหลายอย่างนะ เดี๋ยว นี่นะ อู้หลายตังค์นะครับเนี่ย เขาใส่ตรงนี้ใช่ไหม โอ้รู้แล้วทำไมเขาจึงนั่นเขาใส่ตรงนี้นี่หว่า ใช่ไหมครับ นี่ ทำไมเขาต้องซื้อใส่ตรงนี้ก็สวยดิ ใช่ไหมทุกคน ถ้าเราปิดเข้าไป นะครับ นี่นี่ อุ้ย สวยครับจริงๆ เข้ากันดีนะ มันอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า แน่จริงนอนจริงๆเลยเสียอยู่ตรงนี้ใช่ไหม <laughs> อำกันเล่นครับนู้นมันอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงมิเนียมนั่น อยู่ตรงข้างบนนู่น <laughs> รู้อยู่ ผมก็อำทุกคนไปอย่างนั้นแหละ <laughs> นี่มันอยู่ตรงนี้ นี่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  นี่นี่มันอยู่ตรงนี้ นะครับ แต่ทำสีแดงก็สวยไปอีกแบบเนาะทุกคนเนาะ มันตัดเข้ากับเลดดีคนที่คนที่ซื้อรถคันนี้ไอเดียดีเนาะ ดูครับนี่ เอาเลดตัวนั้นตัวนี้มาแปะใส่ก็กลายเป็นของดีเลยครับ กลับหัวเอา กลับหัวบ่ นี่นะโอ้มันเป็นรูปเพชร นี่ อ๋อนี่กลับหัวนี่ครับมันอยู่อย่างนี้ครับ เป็นเพชรครับ แล้วไอ้พวกนี้ล่ะ อีกอีกอันล่ะ โอ้กว่าจะได้รถแต่ละคันมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเด้ทุกคน อันนี้อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ป่ะ อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมเขาถึงซื้อมาใส่อ๋อมันอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ครับ ใช่ไหมครับอืม อ๋อกี่บาทวะเนี่ย สวยเนาะ มันจะอยู่ประมาณนี้แหละ เนี่ยประมาณนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน โอ้ นี่วะ นี่วะ อย่างนี้วะ ไม่น่าใช่ ไม่น่าอยู่ตรงนี้ ไม่น่าใช่ตรงนี้ว่ะ มันอยู่มันเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ไหม มันอยู่ลักษณะนี้ไหม มันต้องอยู่ตรงไหนวะ ข้างหลังก็ไม่ใช่อู้แต่ทำสีได้ดีมากนะ ทำสีได้สวยมากครับ ก็หยอกๆกันไปนะครับอย่าซีเรียสนะครับทุกคน อย่าซีเรียสนะครับผมรู้อยู่ว่ามัน ไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอกแต่ก็ทำหยอกๆกันหัวๆกันไปให้ทุกคนได้สนุกสนานบางคนโอ้ยไม่รู้จักไปรีวิวหาสิแตกยัง เว้ย เฮ็ดคลิปมันก็จะมีแต่ซีเรียสนะบอกเดี๋ยวนี้ นะครับ ทำสีได้สวยดีครับคันนี้ สวยครับ ถ้าใครอยากได้ข้อเกษตรนะครับก็ มากันได้ครับ คันนี้ถ้าเกิดเป็น สี่ เอช เค ใช่ไหม สี่ เอช เค สภาพนี้ กระบะมีเนียม ราคาเท่าไหร่วะเดี๋ยวถามเฮียกัน เฮีย คันนี้ราคาเท่าไหร่คันสีแดง เฮียต้องไปดูกันรายละเอียด ต้องดูก่อนนะครับผมตอบให้ทุกคนได้รู้กันเลยนะแบบว่าเอาแบบว่าถ้าใครอยากจะได้ในใจลักษณะนี้นะครับ ก็ขึ้นมาซื้อกันได้เลยลูกค้า นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นยางเก้าก็วิ่งได้นะกระบะใหญ่ สี่ เอช เค ตัวนี้เท่าไหร่ครับเฮียสภาพนี้เลย
ตัวตัวไหน
นี่แหละตัวสีแดงเนี่ย
ตัวนี้สีแดงเหรอเก้าแสน
เก้าแสนกระบะมีเนียม
กระบะพรีเมียม
ถ้าเป็นกระบะธรรมดาเด้เนี่ย
กระบะธรรมดาตัวนี้ สี่ เค ก็อยู่ แปดแสนแปด
แปดแสนแปด
ใช่
สี่ เอช เค
สี่ เอช เค ใช่
ถ้าเกิด หก เอช เค เด้
หก เอช เค ก็เก้าแสนห้า
เก้าแสนห้า
เออ
ถ้าสภาพนี้อันนี้ก็คือเป็นข้อคล้ายๆเกษตรไปเลย ข้อสูงประมาณเม็ด
เสมอเสมอหัว
เม็ดสิบหรือเม็ดยี่นี่เฮีย
เม็ดยี่
เม็ดยี่นะครับ นะครับ
เอาไปทุบมะพร้าว
ไปบรรทุกมะพร้าวมะพร้าวนี่นะตามต้นมะพร้าวนี่นะ
เออมะพร้าวเข้าโรงงาน
อืมไปบรรทุกมะพร้าวเข้าโรงงานนะครับเขาก็เลยต้องการ กระบะมิเนียม แต่ถ้าเอาไอ้พวกเลดนี่แปะใส่มันก็ไม่ได้ขี้เหร่ดอกสีแดง
เออเดี๋ยวก็ตัดทำเขาจะทำ เดี๋ยวรอสติกเกอร์ไอ้ นี่เอ้อะไรนะ ลิเวอร์พูลบอก
โอ้เอาสติ๊กเกอร์ลิเวอร์พูลมาใส่
เออมาใส่หน้าใส่หลังเดี๋ยวเราทำเสร็จเดี๋ยวค่อยมานี่ดู
ลิเวอร์พูลมันสีแดงหงแดง
เออหงแดงอะไร
อืมโอ้เพิ่นจะเอาหงแดงมาใส่ไปย้อนมาทำสี
หงแดงหงแดงติดหลังแล้วก็จะมีตัวหนังสือสีขาว
อืม
ลิเวอร์พูลแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นลิเวอร์พูล
เพิ่นจะเล่นสติกเกอร์ไม่
เอ้เป็น
paint เล่นสติกเกอร์เอา
เออ หงแดง เพราะว่าให้ให้ช่างเขาทำเขาบอกว่าเวลามันแก้แก้ยาก นี่จะเป็นหง
อืม อ๋อนี่เป็นหง
หงสีเหลือง
หงสีเหลือง
เดี๋ยวรอทำเสร็จเดี๋ยวจะให้มารีวิว อันนี้จะสวยออกมาสวย
โอ้สวยสวยคันนี้ ราคาก็พอฟังอยู่เด้พี่น้อง สี่ เอช เค นะครับตัวนี้เก็บรายละเอียดสีหนาปืดเลย นะครับตัวนี้
สีหนาพิเศษเลยคันนี้
เนาะสีทำได้อย่างนี้ยังยังกับมาตรฐานสามมิตรเลยครับสีคันนี้ดูดูง่ายๆเลยถ้าสีหนาๆนี่ ดูยังไงมันก็หนา
อืมหนาตา
ดูแล้วสีมัน สดดีนะ
หมดสีไปเจ็ดกระป๋อง แม่สีนะ
<laughs> แม่สีเจ็ดกระป๋องครับ คิดเอาช่วงล่างก็สีหนาปืดเหมือนกันครับ สั่งหนาพิเศษเลยตัวนี้ไม่เกี่ยงราคา ผมบอกเลยซื้อรถเนี่ยอย่าเกี่ยงราคาครับ ทางร้านตั้งไว้เท่าไหร่ บอกว่าเอาให้ดีที่สุดเอาตามนั้นไปเลยเด้อ นะครับ อ่าขอบคุณนะครับมีรถอะไรอีกไหมเฮียข้างหลัง
ข้างหลังก็ไม่มีละมีตัวหัวเขียวกำลังทำสีอยู่
โอ้ไอหัวเขียวนั่นนะ
ไม่ได้ทำสามวันแล้วตั้งแต่
สิบสิบสิบล้อเขาจะมาวันไหนเฮีย
ตัวไหนนะ
สิบล้อ
สิบล้อ
ล็อกกี้
โอ้ล็อกกี้เหรอ
ครับ
ล็อกกี้เข้าไปเมื่อเช้านี่
เอาไปแล้วป่ะ
เออเอาไปทำเลิก เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับกลับมา
อ๋อ เอานี่เขาก็มาอีก
เอาไปทำเลิกเอาไปทำเลิก
โอ้เอาเลิกเอาชัย
เขาได้เลิกเขาได้เลิกงานวันนี้
คนคนไม่ไกลบ่
คนอยู่นี่อยู่เลยชุมพวงไป ตำบลดงใหญ่พิมายเนี่ยนะ
อืม บัดจะได้จะได้คนอยู่ใกล้ๆนี่เนาะ
เขาทำเรื่องไฟแนนซ์ยังไม่ผ่าน
โอ
ไฟแนนซ์บอกให้ให้มารับรถพรุ่งนี้แต่เขาได้เลิกวันนี้
้
ก็เลยบอกว่างั้นเอาไปก่อน
อ๋อ เอาจะเอามาคืนยังถ้าได้เลิกพรุ่งนี้ก็เอาไปพูดแล้วเอาไป
ไอ้นี่ไอ้ไฟแนนซ์ยังบ่ฮู้ว่ามันผ่านบ่ผ่านนะนะ
โอ้
แต่บ่ผ่านก็เออขับกลับมามื้ออื่น
เอา ครับอืม
ช่วงบ่ายสามโมงไฟแนนซ์ก็นัดสามโมง
ครับผมโอ้สิบล้อล็อกกี้ครับมัดจำเรียบร้อย นะครับผม สุดยอดเลยนะครับเอาเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเดี๋ยวพาไปดูสิบล้อคันนี้ครับคลิปหน้าขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ
ตัวนี้ว่าจะทำ